สิทธิบัตรนะคะก็คือหนังสือสำคัญที่รัฐออกให้กับผู้ที่ประดิษฐ์คิดค้น เพื่อให้สิทธิ์ในการหวงกันนะคะว่าไม่ให้คนอื่นเนี่ยสามารถที่จะนำสิ่งที่ตนคิดได้ไปใช้ในช่วงระยะเวลาที่กฎหมายให้ความคุ้มครองอยู่ ซึ่งสิทธิที่หวงกันอันนี้นะคะก็ไม่ได้ได้มาโดยไม่แลกกับอะไรนะคะเพราะว่าคนที่ได้รับสิทธิบัตรเนี่ยจำเป็นจะต้องเปิดเผยองค์ความรู้จากนวัตกรรมนั้น เพื่อให้คนอื่นแล้วก็สาธารณชนสามารถที่จะนำความรู้นี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้แล้วก็ต่อยอดเมื่อสิทธิบัตรนั้นสิ้นสุดอายุลงได้ค่ะ สิ่งที่สามารถขอรับความคุ้มครองได้เนี่ยจะมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะคะ อย่างแรกเรียกว่าสิทธิบัตรการประดิษฐ์ อย่างที่สองเรียกว่าอนุสิทธิบัตร ซึ่งทั้งสองอย่างนะคะจะให้ความคุ้มครองในเรื่องของกรรมวิธีและก็ผลิตภัณฑ์ที่มีความใหม่ จะจะแตกต่างกันตรงที่เงื่อนไขในการคุ้มครอง และก็กระบวนการรวมถึงระยะเวลาในการคุ้มครองค่ะ สิทธิบัตรการประดิษฐ์นะคะก็คือการคุ้มครองที่ให้กับการประดิษฐ์ที่มีความใหม่ขั้นการประดิษฐ์ แล้วก็สามารถประยุกต์ได้ทางอุตสาหกรรม ซึ่งการจดสิทธิบัตรเนี่ยจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าจะต้องมีการสืบค้นความใหม่ทั่วโลกก่อนนะคะเพื่อให้ดูว่าสิ่งที่คุณขอรับความคุ้มครองเนี่ยไม่ได้ซ้ำกับของใครจริงๆ ซึ่งด้วยความที่กระบวนการในการจดทะเบียนจะใช้เวลานะคะระยะเวลาในการคุ้มครองที่กฎหมายให้ก็จะนานเหมือนกันนะคะก็คืออยู่ที่ ยี่สิบ ปี นับแต่วันยื่นขอรับสิทธิบัตรแต่ว่าไม่สามารถต่ออายุได้ค่ะในขณะที่ตรงกันข้ามนะคะอนุสิทธิบัตรก็จะเป็นการประดิษฐ์ที่อาจจะไม่ได้มีความซับซ้อนในเทคโนโลยีมากนักนะคะเงื่อนไขของการคุ้มครองก็คือมีเรื่องของความใหม่แล้วก็สามารถประยุกต์ได้ในทางอุตสาหกรรม ถ้าอนุสิทธิบัตรอยากให้คิดถึงเรื่องง่ายๆนะคะก็อย่างเช่นเดิมทีเนี่ยเรามีเก้าอี้นะคะเก้าอี้ไม่มีล้อเราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ใช่ไหมคะเราก็เลยเอาล้อเข้าไปใส่เท่านี้ก็เป็นการเพิ่มฟังก์ชันให้กับการประดิษฐ์นะคะก็จะถือว่ามีความใหม่แล้วก็สามารถประยุกต์ได้ทางอุตสาหกรรมและสามารถจดอนุสิทธิบัตรได้ซึ่งกระบวนการในการจดอนุสิทธิบัตรก็ไม่ยากนะคะก็สามารถยื่นคำขอแล้วถ้าตรวจสอบเบื้องต้นแล้วไม่มีปัญหานะคะไม่ซ้ำซ้อนกับสิ่งที่คนอื่นได้ยื่นจดอนุสิทธิบัตรเอาไว้เนี่ยก็สามารถได้รับความคุ้มครองและอายุความคุ้มครองของคุณก็จะอยู่ไปหกปีนะคะแต่สามารถต่ออายุได้สองครั้งครั้งละสองปีโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอายุความคุ้มครองก็จะไม่เกินสิบปีค่ะ สิทธิบัตรนะคะคุ้มครองโดยการจดทะเบียนค่ะถ้าคุณต้องการที่จะขอรับความคุ้มครองในประเทศใดนะคะคุณต้องยื่นคำขอรับความคุ้มครองไปยังประเทศนั้นอย่างในประเทศไทยก็คือยื่นคำขอมาที่กรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะแต่ว่าสิ่งที่คุณได้รับจดทะเบียนจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาไม่ได้หมายความว่าจะได้รับความคุ้มครองในประเทศอื่นเสมอไปนะคะคุณจำเป็นจะต้องไปยื่นคำขอในประเทศปลายทางที่คุณต้องการได้รับความคุ้มครองด้วย ซึ่งอาจจะสามารถดำเนินการโดยการไปยื่นคำขอที่ประเทศนั้นโดยตรง หรือถ้าจะให้สะดวกนะคะ ก็ยื่นคำขอผ่านระบบ พี ซี ที หรือว่า Patent Cooperation Treaty สนธิสัญญาความร่วมมือด้านสิทธิบัตร ซึ่งเป็นสนธิสัญญาตัวหนึ่งที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาทำกับองค์การทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกในการยื่นคำขอระหว่างประเทศค่ะ ถ้าท่านอยากขอรับความคุ้มครองสิทธิบัตรนะคะ ท่านสามารถมาติดต่อได้หลายช่องทางนะคะ ช่องทางที่หนึ่งคือมาติดต่อที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา แต่ว่าถ้าท่านอยู่ที่ต่างจังหวัด ท่านสามารถยื่นคำขอผ่านพาณิชย์จังหวัดได้นะคะ หรือว่ายื่นทางไปรษณีย์แล้วก็ส่งค่าธรรมเนียมผ่านธนาณัตินะคะ แต่ช่องทางที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกท่านใช้บริการมากที่สุดนะคะ ก็คือการยื่นคำขอผ่านระบบ e-filing ซึ่งท่านจะได้รับความสะดวกรวดเร็ว รวมทั้งสามารถชำระเงินผ่านระบบ internet banking ได้ด้วยค่ะ ถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการขอรับสิทธิบัตรนะคะ ท่านสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์กรมได้ค่ะ โดยเข้าไปดูในหัวข้อที่ชื่อว่าบริการข้อมูลนะคะ แล้วก็เลือกหัวข้อย่อยคือสิทธิบัตรค่ะ ในนั้นนะคะจะมีทั้งแบบฟอร์ม กฎหมายที่เกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวอย่างวิธีการกรอกคำขอรับสิทธิบัตรในแต่ละสาขาวิทยาการที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ ถ้าคุณอยากจะส่งออกสินค้าไปในต่างประเทศนะคะ คำแนะนำที่หนึ่งก็คิดว่าควรจะต้องทำการสืบค้นและลองดูตลาดของในต่างประเทศก่อนนะคะ ว่าสินค้าของคุณเนี่ยมีความซ้ำซ้อนหรือว่าใกล้เคียงกับสิ่งที่เขาขายอยู่หรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องไปสืบค้นจากฐานข้อมูลสิทธิบัตรด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าเมื่อคุณส่งสินค้าออกไปขายนะคะ สินค้าของคุณจะไม่ติดสิทธิบัตรของคนอื่น และถ้าดูแล้วมั่นใจแล้วนะคะ ว่าอยากจะออกไปตลาดในต่างประเทศนั้น เราแนะนำให้ยื่นคำขอผ่านระบบ พี ซี ที ค่ะ เพราะว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกในการยื่นคำขอไปในต่างประเทศได้มากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การคุ้มครอง พี ซี ที เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องเป็นไปตามกฎหมายภายในของแต่ละประเทศ ถ้าให้ดีนะคะ ก็ควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการจัดทำคำขอ รวมทั้งดูตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องในประเทศนั้น เพื่อให้มั่นใจได้ว่าเมื่อคุณยื่นคำขอไปแล้ว คำขอรับสิทธิบัตรของคุณสามารถคุ้มครองในประเทศนั้นได้ค่ะ สิทธิบัตรนะคะจริงๆแล้วก็เป็นเรื่องของการคุ้มครองเทคโนโลยีในอนาคตนะคะบางครั้งเทคโนโลยีที่เราใช้ในปัจจุบันนี้อาจจะถูกยื่นคำขอมาตั้งแต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้วนะคะแต่ว่าเรื่องความพร้อมของผู้บริโภคในการเปลี่ยนตามเทคโนโลยีหรือว่ากระบวนการผลิตที่ซับซ้อนเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานานถึงจะเริ่มผลิตได้ในปัจจุบัน ดังนั้นฐานข้อมูลสิทธิบัตรนะคะจึงเป็นฐานข้อมูลที่มีประโยชน์มาก แล้วก็สามารถที่จะใช้ในการศึกษาวิเคราะห์แนวโน้มของเทคโนโลยีได้ อย่างเช่นนะคะถ้าคุณเข้าไปศึกษาฐานข้อมูลสิทธิบัตรดูแล้วเนี่ยแล้วพบว่าเทคโนโลยีบางอย่างที่กำลังเป็นที่นิยมในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกว่ามีคนยื่นคำขอเยอะมากจนอาจจะใกล้ถึงจุดอิ่มตัว ในกรณีนี้เนี่ยก็อาจจะพิจารณาได้ว่าคุณควรจะเข้าไปอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่ง player ที่จะเข้าไปเล่นในตลาดอันนี้เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าเพราะเทคโนโลยีนั้นอาจจะใกล้ถึงจุดอิ่มตัวแล้วก็อาจจะช่วงขาลงของเทคโนโลยีก็ได้ลองศึกษาดูค่ะมันจะมีข้อมูลหลายอย่างที่เป็นประโยชน์นะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดแล้วก็ทำให้เกิดการประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาได้ค่ะ การได้รับความคุ้มครองที่เร็วต้องมาจากการจัดเตรียมคำขอที่ดีนะคะ ซึ่งการจัดเตรียมคำขอที่ดีอาจจะต้องเริ่มต้นจากการที่คุณไปสืบค้นการประดิษฐ์ที่มีอยู่แล้วก่อน ว่าสิ่งที่คุณจะขอรับความคุ้มครองเนี่ยมันซ้ำซ้อนหรือมีความใกล้เคียงกับสิ่งที่คนอื่นขอไว้ไหมนะคะ ถ้าสมมติเอามาดูแล้วมีความสุ่มเสี่ยงก็ควรจะมีการปรับเพิ่มการประดิษฐ์ของคุณในแง่มุมต่างๆ เพื่อให้สามารถขอรับความคุ้มครองได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเรื่องของการจัดเตรียมคำขอนะคะการจัดเตรียมคำขอที่ดีจะช่วยให้คำขอไม่ต้องถูกสั่งแก้ไขบ่อยๆนะคะ และเมื่อถึงคิวที่ได้รับการพิจารณาก็สามารถถูกหยิบยกขึ้นมาพิจารณาแล้วก็สั่งรับจดทะเบียนได้เลยค่ะ คำแนะนำและก็ข้อควรระวังจากกรมนะคะ คงต้องขอเรียนว่าสิทธิบัตรเนี่ยเป็นเรื่องของการขอรับความคุ้มครองตามหลักใครยื่นก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ หรือว่าหลัก first to file ค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณคิดค้นการประดิษฐ์อะไรขึ้นมาได้นะคะ ก็แนะนำว่าอยากให้รีบมาขอจดสิทธิบัตรไว้ อย่าไปคำนึงถึงเรื่องของการเปิดเผยเทคโนโลยีในวารสารนะคะ หรือว่าการออกขายสู่ท้องตลาดก่อน เพื่อเช็คว่ามีเสียงตอบรับดีไหม เพราะเห็นหลายกรณีนะคะ ว่าไปลองทำตลาดก่อน แล้วก็มาคิดได้ว่าอยากจะขอรับความคุ้มครอง และกลับมายื่นกับกรมอีกที ก็ไม่สามารถยื่นได้แล้ว เพราะว่าเงื่อนไขของการขอรับสิทธิบัตรคือสินค้านั้นจะต้องมีความใหม่ค่ะ ข้อแนะนำที่สองนะคะ ก็อยากจะให้ไตร่ตรองให้ดีก่อนนะคะ ว่าการประดิษฐ์ของคุณเนี่ยคุณอยากจะขอรับคุ้มครองเป็นสิทธิบัตรจริงหรือไม่นะคะ เพราะว่าโดยเงื่อนไขของการที่คุณจะได้รับสิทธิหวงกันจากรัฐเนี่ยคุณจำเป็นจะต้องเปิดเผยโน้ตฮาวหรือว่าเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิต หรือว่ากรรมวิธีที่เกี่ยวข้องกับการประดิษฐ์นั้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้ก็คือสิทธิหวงกันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง คือคนอื่นไม่สามารถเข้ามาทำตามการประดิษฐ์ของคุณได้ แต่การคุ้มครองอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือความลับทางการค้า ซึ่งจะให้ความคุ้มครองในตัวของการประดิษฐ์คิดค้น และก็เทคโนโลยีเช่นเดียวกัน แต่วิธีการคุ้มครองคือคุณจะต้องเก็บข้อมูลอันนั้นเป็นความลับ โดยไม่ให้คนอื่นร่วงรู้ด้วยวิธีการที่มีความเหมาะสม ดังนั้นเป็นสาเหตุให้บริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทนะคะ ก็จะเลือกที่จะเก็บโน้ตฮาวต่างๆเนี่ยไว้ในรูปแบบของความลับทางการค้า เพราะว่าคุ้มครองได้นานกว่า แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายในการคุ้มครองค่ะ แต่เงื่อนไขก็คือคุณจะต้องเก็บข้อมูลอันนั้นไว้ให้ดีนะคะ วิธีการตัดสินง่ายๆว่าสิ่งไหนควรจะจดเป็นสิทธิบัตรหรือว่าเป็นความลับทางการค้านะคะ ก็อาจจะให้ดูที่ end product ของการประดิษฐ์นั้นค่ะ ถ้าสมมติการประดิษฐ์อันนี้เนี่ยสามารถเอามาวางในท้องตลาดแล้วคนอื่น สามารถที่จะทำวิศวกรรมย้อนกลับไปดูถึงกระบวนการหรือสูตรหรือกรรมวิธีได้เนี่ยสิ่งนั้นอาจจะเหมาะสมที่จะจดเป็นสิทธิบัตรมากกว่า เพราะว่าคุณน่ะได้สิทธิ์ในการหวงการไม่ให้คนอื่นมาทำเช่นนั้น แต่ถ้าคุณเลือกเก็บเป็นความลับทางการค้านะคะ คุณจะไม่สามารถห้ามบุคคลอื่นทำวิศวกรรมย้อนกลับหรือทำสิ่งอื่นด้วยกรรมวิธีอื่น และออกมาเป็นการประดิษฐ์อย่างเดียวกันกับของคุณได้ ดังนั้นก็เลือกเอาค่ะว่าสิ่งที่คุณจะขอรับความคุ้มครอง อยากจะเลือกคุ้มครองเป็นสิทธิบัตรที่ต้องแลกกับการเปิดเผย แต่ได้สิทธิที่มากกว่า หรืออยากจะเก็บเป็นความลับทางการค้า ซึ่งจะมีความคุ้มครองที่อาจจะแคบ